คุณเอกบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งเจอด้วยตัวเองครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรมหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละฮะเมื่อสัก 6-7 เดือนที่ผ่านมาที่บอกว่าความช่วยเหลือสวัสดีครับคุณเอก
สวัสดีครับผม
เอกฮะอยู่ในบรรยากาศของ
ครับ
The Shock Fighting ฟังตาตั้งแต่ต้นรายการไหมครับ
อ๋อก็ฟังนิดนึงอะครับ
วันนี้เหมือนมวยเลยนะเหมือนมวยเลยนะ
อ๋อครับ
<laughs> เหมือนมวยนะคู่ที่3นะเป็นการเจอกันระหว่างเอ็กกับพี่ขวัญ นะครับ
ครับผม
พี่เอาใจช่วยเอ็กนะเพราะตอนนี้ฝั่งแฟนรายการยังไม่มีแต้มเลยนะฮะอ่ะลองดูเอ็กนะครับตอนนี้เอ็กโทรจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ ตอนนี้อยู่ธัญญาครับผม
อยู่ธัญญาปทุมธานี
ใช่ครับ
นะครับแล้วฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับ
ก็YouTube ไลฟ์อะครับ
YouTube นะYouTube Live เห็นพี่ป๋องนะครับแล้วตอนนี้อยู่คนเดียวหรืออยู่กับใครครับ
ครับ ครับ ตอนนี้อยู่ในห้องคนเดียวครับ
โอเคดับไฟซะหน่อยสร้างบรรยากาศนิดนึงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ความช่วยเหลือที่เจอเมื่อ
ครับผม
6-7 ปีที่ผ่านมาที่โรงแรมหนึ่งไม่ต้องบอกชื่อโรงแรมนะครับแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่แหละเหตุการณ์ที่ว่าเป็นยังไงครับ
อ่าครับผม คือผมอะทำอาชีพพวกรับซื้อของเก่าพวกรับซื้อวัตถุโบราณ
ครับ
ทีนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อปุ้ยก็จะเป็นเพื่อนสมัยตอนมปลายปุ้ยก็โทรมาบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเอ็กอยู่ไหน ผมก็บอกว่าผมอยู่กรุงเทพปุ้ยก็เลยบอกว่า
ครับ
รู้จักแอมอยู่คนหนึ่งแอมเนี่ยเขามีของพวกเพชร พวกทองจำนำอยู่ที่คาสิโน
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปช่วยถ่ายแล้วเดี๋ยวเอามาขายกัน
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปอ่ะแล้วปุ้ยอยู่ไหนปุ้ยบอกว่าอยู่ที่ลาดพร้าว
ครับ
ผมก็ไปหาปุ้ยที่ลาดพร้าวไปถึงโรงแรมนี้ห้อง214
ครับ
พอผมเข้าห้องไป ก็เจอแอมเจอปุ้ยแล้วก็เจอไอซ์
ครับ
ไอซ์จะเป็นแฟนของปุ้ย
ครับ
เขาก็ดื่มกันกินเหล้ากัน ผมก็เลยถามแอมบอกว่า แอมเป็นยังไงหรอแอมก็เลยบอกว่าแอมไปเล่นที่คาสิโนและเสีย
ครับ
จำนำรถไว้ที่คาสิโนแล้วก็เครื่องเพชร
ครับ
และทีนี้ก็พวกชุดเครื่องทองจำนำที่สระบุรี
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายชุดเครื่องทองก่อนชุดเครื่องทองก็ประมาณ80,000
ครับ
ผมก็ไปสระบุรีกัน พอไปถึงปุ๊บ ผมก็ดูถ่ายชุดเครื่องทองเสร็จ ผมก็เลยบอกว่าแอมมันดูแล้วมันขายมันได้กำไรไม่พอที่จะไปถ่ายชุดเครื่องเพชรกับรถก็อีกประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
ผมก็เลยบอกแอมบอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปดูของที่บ้านแอมก่อนละกันเผื่อมีอะไรที่ช่วยได้แอมก็เลยบอกว่า
ครับ
ก็ไปหาแม่เหมือนกันก็ดีแบบไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
พอไปถึงไปหาแม่ปุ๊บ
ครับ
ผมก็ไปดูชุดพวกของโบราณผมก็บอกแอมบอกว่า มันก็น่าจะได้นะมันจะได้โอเคพอเราดูด้วยสายตาละโอเคผ่านนะแอมตรงเนี้ย
ครับ ครับ
น่าจะมีราคา และทีนี้แอมก็จะโดนแม่ว่าเพราะว่าแอมออกไปนานมากแล้วก็แบบทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยบอกว่าแอม เขาเป็นแม่แอมก็ดีๆกับเขาแอมก็เลยบอกว่าไม่เคยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะแอมเอาแบบนี้ละกันแอมก็ไปกราบเขาซะแล้วก็ขอขมาเขา
อืม ครับ อืม อืม
แอมก็ไม่เคยทำเลยนะเราบอกแอมต้องทำเพราะว่าเราอยากให้แอมทำอ่ะ
ครับ อืม
คือผมรู้สึกอยากให้แอมทำ
ครับ
และแอมก็ไปกราบแม่เขาก็กอดนะผมก็โคตรสงสารเขาเลยอ่ะแอมก็เลยบอกว่าเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะที่ทำเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ผมก็เลยบอกแม่บอกว่าแม่เดี๋ยวผมจะช่วยขายของตรงนี้นะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะ ช่วยแอมถ่ายรถออกมา
ครับ
พอผมถือของออกมาปุ๊บ
อืม
ผมรู้สึกได้ยินเสียงมันเป็นเสียงแว่วๆเหมือนเสียงคนแก่หลายๆคน
ครับ อา อา
มีเสียงภาษาจีนแบบเสียงบ่นงึมงำงึมงำงึมงำเสียงบ่นอยู่ในหูผมอ่ะ
อืม อื มๆๆๆ ครับ
ผมก็เลยถามบอกเฮ้ยปุ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะ
อืมอืม
ปุ้ยก็บอกว่าไม่ได้ยิน
ครับ
ทำไมกูได้ยินเสียงคนบ่นวะ
อืม
ปุ้ยบอกเฮ้ยมึงหูฝาดเปล่าผมก็หลับตาฟังบ่นแบบงึมงำงึมงำโหผมคิดว่าไม่ใช่แล้ว
ครับ อืม
ผมก็เลยยกมือแล้วก็ไหว้ของเก่าที่ผมได้มาว่า
ครับ อืมๆๆ
เดี๋ยวผมจะเอาของตรงเนี้ยไปขายแล้วจะไปช่วยแอม
ครับครับ
และทีเนี้ยผมก็กลับไป
อืม
จะ ไปขายที่คาสิโน
ครับ
แล้วก็จะข้ามไปพอดี ช่วงจังหวะนั้นมันช่วง 4 ทุ่มแล้วคาสิโนเขาไม่เปิดให้เรือข้าม
อืม ครับอือฮึ
เราก็ไม่ได้ข้ามกันก็กินข้าวต้ม
อืม
ระหว่างที่กินข้าวต้มแอมก็หันไปมองตรงหน้าต่างแบบ
ครับ
รู้แล้วอย่าพูดดิอย่าพูด
อืม
รู้แล้วอย่าพูดได้ความไม่ชอบอย่างเงี้ย ผมก็เฮ้ยอะไรวะ
อืม คุยกับใครอะ
ผม หันไปทางหน้าต่างครับตรงร้านข้าวต้มผมก็แบบ
อืม ครับ
เฮ้ยไอ้ปุ้ยแอมคุยกับใครวะ
อืม อืม
ปุ้ยก็บอกไม่รู้ว่ะ
ครับ
บอกแอมคุยกับใคร
อืม
บอกเปล่าช่างเถอะเขามาพูดไม่ชอบเราก็มองไปข้างนอก
ครับ อืมอืม
เฮ้ยมันไม่มีใครนี่หว่า
อาๆ
แล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบ ก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มจะไม่ดีแล้วมันแปลกๆ
ครับ ครับ
แล้วผมกับปุ้ยเนี่ยตอนแรกตกลงกัน3คนรวมแอม
อืม
ก็คือตกลงจะแบ่งกันแต่ผมเนี่ยบอกว่าแล้วแต่ปุ้ยจะให้ผมเลยเท่าไหร่ก็ได้ผมไม่ซีเรียส
ครับ อืมๆๆ
ผมดูให้แล้วเดี๋ยวผมจะช่วยแอม
ครับ อา
ทีเนี้ย ปุ้ยมันก็แบบ เหมือนพูดให้แอมอ่ะไม่ชอบเราประมาณว่าของเนี่ยผมเป็นคนออกเงินคนเดียว
อืม ครับ
80,000 แล้วผมถือของคนเดียวเลย
อืม ครับ
แบบว่ากลัวเหรอกลัวว่าแบบพวกเขาจะเอาไปเหรอผมก็บอกไม่ได้กลัวแต่ถ้าเกิดของมันหายอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ไม่มีใครรับผิดชอบ
อืม
แล้วนี้ก็ปุยก็กล่อมแอมก็กลับมาที่กรุงเทพ
อืม
ห้องที่ตอนแรกเปิด214ผมก็ให้ปุ้ยกับแอมขึ้นไปก่อนผมโทรศัพท์
ครับ อืม
กลับมาถึงประมาณ 2:30
ครับ
ก็เหลือห้องนึงพอก็เดินขึ้นไปผมว่าเอ้ยห้องนี้นะ
อืม ครับ
ผมมันก็ยื่นแจผมห้อง 213ผมก็เอ๊ะแม่งมีดีเท่าไหร่เว้ยไม่ค่อยชอบเลขนี้
อืม อืมอืมอืม
รู้สึกไม่ชอบ
ครับ
พออ่ะไม่เป็นไรพอจะเข้าห้องเปิดประตูปุ๊บเฮ้ย
อืม
ทำไมมันมีรอยงัดตรงกลอนวะ
อืม
เราก็เอ๊ะ เข้าไปก็
ครับ
เข้าไปปุ๊บ และทีนี้ก็แอมก็อยู่บนที่นอนปุ้ยก็เทของเก่ามาดูอยู่
อืม ครับ
พอผมจะเข้าห้องน้ำพอเฮ้ยห้องน้ำคือมีรอยงัดว่ะ
อืม
แม่งห้องนี้ไม่ปกติแล้ว
อืม อาๆระวังคำหยาบนิดหนึ่งอืม
พอผม
อือฮึ
แล้วทีนี้พอผมเข้าไป
ครับ
อ้าว พอเห็น
อืม
พอเข้าไปอีกปุ๊บข้างในผูกด้ายแดง
ครับ อืม
อย่างเงี้ยเรารู้เลย
ครับ
ห้องเนี้ยมีคนตายแน่นอน
อา
แล้วก็แบบเขายังไม่ได้ซ่อมประตูด้วยผมก็เลยประมาณว่า
ครับ
เดี๋ยวจะบอกพวกนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมๆ
ผมก็ออกไป หาไปดูของเก่า
ครับ
แอมก็ขอตัวไปอาบน้ำ
อืม
ทีเนี้ยปุ้ยกับผมก็คุยกัน
ครับ
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวเราช่วยนะอะไรเงี้ยปุ้ยก็บอกเฮ้ยมึง
อืมๆ
ทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะอะไรเงี้ยบอก
ครับ
ก็อย่างเงี้ยปุ้ยก็บอกเอาผมก็โมโหเลยตัดความรำคาญบอกว่าเอางี้ปุ้ยทำทั้งหมดเลยอันเนี้ยเราไม่ยุ่งแล้ว
อืม อืม
และแอมก็ตะโกนมาเฮ้ย ใครเอาด้ายแดงมาผูกตรงประตูเนี่ยมันไม่ดีนะทำอย่างเงี้ยเราผมก็ตะโกนไปบอกว่าแอมอย่าไปจับด้ายแดงนะ
อืม ครับ อืม
เราก็แบบเป็นห่วงอ่ะ
ครับ
คือเราก็เป็นห่วงแล้วทีเนี้ย ผมก็แบบโมโห
อืม
แต่ก่อนที่ผมจะออกมาเนี่ยผมก็มองหน้าแอมมองหน้าปุ้ยมองหน้าไอซ์
ครับ อืมอืม
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนในห้องเนี้ยมันต้องมีคนตายอ่ะ
ครับ อืม
ผมก็แบบ ด้วยความที่ปุ้ยเขาใส่ไฟผมอย่างเยอะเลยผมก็โมโหผมก็กลับมาบ้าน
ครับ อืม
ผมกลับมาธัญญะ
ครับ
แล้วผมก็ ทิ้งทุกอย่างเลยแล้วผมก็ไปหาแฟนผมที่พิษณุโลก
อืม ครับ ครับ
แต่มันผมก็ยังคาใจอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะปุ้ยมันจะหลอกอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
พอผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
คืนนั้นผมก็นอน นอนแล้วก็แบบรู้สึกมันแปลกๆผมก็ตื่นมาประมาณตี
อืม
3
ครับ
ผมก็เห็นแสงสีขาวๆอยู่ตรงปลายเตียง
อืม อืม
มันเป็นเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเปลวเทียนนะพี่
ครับ
มันยึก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 เราก็เอ๊ะขยี้ตาเอ๊ะมันเป็นแสงนี่หว่า
อืมๆ ครับ
พอเรามองไปตรงหน้าต่างก็ไม่มีนี่เราก็ปิดมันไม่มีทางมีแสงลอด
อืม อืม
คือผมเป็นคนที่ถ้าเกิดผมเห็นอะไรเงี้ยผมต้องดูต้องรู้ให้แน่ชัดอะไรเงี้ย
ครับ อืมๆอืม
ผมก็เพ่งเพ่งเพ่ง
ครับ
เฮ้ยมันเป็นแสงสีขาว
อืม
เราก็เอ้ยมันเป็นแมวเราหรือเปล่าวะแมวผมก็สีขาวพอผมมองดูอ้าวแมวก็อยู่ข้างๆและแสงสีขาวนี่มันคืออะไรผมก็มองมองมอง
ครับ อา อืม ครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะมัน
อืม
ลักษณะเหมือนวิญญาณน่ะ
อืม
ผมก็มองมันยึกๆเหมือนเปลวเทียนมันเป็นวิญญาณนะสีขาวๆพอผมมอง
ครับ
พอผมเอ้ยวิญญาณต้องไม่มีขาพอผมมองไป
อืม
โอ้โหใช่เลย
ครับ
แบบเขาไม่มีขา
เป็นอะไรครับเป็นลักษณะเป็น
แล้วนี้ผมก็ เป็นสูงสูงครับสูงประมาณ160เป็นแสงสีขาวเป็นแท่งแต่เขาจะพลิ้วไหวเหมือนเปลวเทียนนะครับ
อืม ครับ เออ ครับอืม
ผมก็แบบโอ้โหแม่งเป็น
อืม ครับ
วิญญาณแล้วผมก็แบบรู้สึกกลัวผมก็ หันหลังเลยแล้วก็แบบคิดในใจว่า
อืม
อย่ามานะอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่อยากจะเจอผีไม่อยากจะเจออะไรอยู่อะไรเงี้ย
ครับ เออ
พอตอนเช้าผมก็ตื่นมาแฟนผมไปฝึกงานแหละ
ๆครับ อืมๆ
ผมก็โทรไปเล่าให้แฟนฟังบอก
ครับ
อยู่ที่นี่มาตั้งนานไม่เคยเจอเลยทำไมเจอวะ
เออ
พอประมาณสักผมเล่าเสร็จ10 โมงประมาณบ่ายโมง
ครับ
เบิร์ดโทรมาเบิร์ดก็คือเป็นเพื่อนกับปุ้ย
อืม ครับ
ก็คือผมเบิร์ดปุ้ยเนี่ยเป็นเพื่อนกันเบิร์ดโทรมาบอกเฮ้ยทำอะไรอยู่บอกอยู่ไหนบอกผมบอกอยู่พิษโลก
อืม อืม
อ๋อเหรอเออมีอะไรจะบอกผมบอกอะไร
ครับ
เบิร์ดก็บอกว่าแอมอ่ะมันตายแล้วนะ
อืม หือ แอมตาย
ผมก็บอก แอมตาย
เออ
ผมบอกเฮ้ยมันตายได้ไงวะ
เออ
เบิร์ดก็บอกว่าแอมอ่ะ ก็หลังจากที่ผมกลับไป
อา
และแอมก็อยู่กับปุ้ยแล้วอีท่าไหนไม่รู้
ครับ อืม
<coughs> แอมไปผูกคอตาย
ที่
ก็ ที่นั่นแหละครับ
ที่คือที่ห้องไหนที่บ้านที่ยังไง
คือก็ที่โรงแรมนั้นเลย
อืม เหรอ
ครับ
เออที่ห้อง 2213เปล่า
แล้ว ห้อง213 ครับ
อาครับ
คือ ผมก็ทุกอย่างมันอื้อมันมึนไปหมดเลยตอนนั้นผมก็คิดแล้ว
อืม ครับ
เฮ้ยแอมจะตายได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ
เราสงสารนะเราก็คุยเราพยายามจะช่วยทุกคนแล้วอะ
ครับ อืม
แล้วแอมไม่น่าตายแล้วทีนี้ผมก็มาคิดถึงเรื่องวิญญาณ
ครับ อืม
ถ้าผมเจอวิญญาณเนี่ย
ๆครับ
จะเป็นวิญญาณเดียวก็คงต้องเป็นแอมอะเพราะว่า
อืม
แบบมันไม่มีทางที่จะแบบจะมาหาเราได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ เออ
ผมก็คิด
ครับ
แล้วเนี้ยผมก็เลยคิดบอกว่า ถ้าเป็นแอมจริงเงี้ย
อืม
ผมอาบน้ำอยู่ถ้าเป็นแอมจริงก็
ครับ
ค่อยมาหาในฝันแล้วกันอย่ามาแบบเมื่อคืนอย่างเงี้ยเรากลัว
อา อืม
แล้วทีเนี้ยหรือทำอะไรก็ได้ที่เรารู้
ครับ
ผมก็อาบน้ำพอผมหันหลังไปจะเช็ดตัวเสียงในห้องน้ำผมดังปัง
เออ ครับ อืมเสียงอะไรอะ
ผมก็แบบหันหลังไปเฮ้ย แบบ
อืม
เฮ้ยค่อยๆหันไปเสียงอะไรวะ
ครับ
ผมก็แบบ หันไปมองมองมองไม่มีอะไรตกอ่ะแล้วมันอะไรอ่ะ
อืม ครับเออ
คือฝาชักโครกเรามันจะมีฝาปิดแล้วก็ฝานั่งใช่ไหมครับ
อาๆ ครับอืม
แต่คือฝามันเปิดอยู่
อืม
และทีเนี้ยผมก็เอ้ยมันไม่มีทางแล้วพอฝานั่งผมยกขึ้นมันก็ดังปังพอผมยกสูงๆมันดังปัง
ครับ อา อืม
ผมก็แบบ มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราเพิ่งทำธุระไปมันจะลอยขึ้นมาได้ไง
อืม อืม ครับ อา
ผมก็เลยคิดแล้วแอมแน่เลย
ครับ
ผม ตัดสินใจเลยนั่งรถกลับมาหาบ้านแอมที่สระบุรี
อื ม ครับ
ก็มาถึงบ้านแอมมารอได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผมก็คิดในใจว่า
อืม ครับ
ไม่เจอใคร
อืม
คิดในใจว่าแอมเดี๋ยวถ้าเรารออีกสัก10 นาทีเนี่ยไม่มาเดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้แล้วนะเพราะเราต้องมีธุระต่อ
ครับ อืมๆ อืม
สักพัก บ้านแอมขับรถมา
ครับ
แล้วก็เขาก็กลัวๆนะเขาก็ไปจอดบ้านอื่นเขาขับ
อืม อืม
BM มาครับ
ครับ
แล้วก็ไปจอดบ้านอื่นแล้วก็พี่ชายเขาเดินมาบอกว่าเป็นใคร
อืม ครับ
บอกอ๋อผมเป็นเพื่อนแอมครับอะไรเงี้ยที่มาซื้อของเก่าเขาบอกเหรอ
อื มๆ ครับ
มีอะไรว่ามาแอมติดเงินเท่าไหร่
อืม อืม
ผมบอกไม่ใช่ครับผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังผมบอกว่า
อืม
คือเหมือนแอมมาเขาคงมีอะไรสักอย่างอะแหละ
อืม
แล้วนี้เขาบอก คือปุ้ยอะโทรมาหาที่บ้านบอกว่าแอมมาติดเงินปุ้ยอีก 130,000
ครับ อื มอืม
แล้วที่บ้านเนี่ยวันนี้กำลังจะเอาเงินไปจ่ายปุ้ย
ครับ ครับ
ผมบอกพี่ไม่ต้องจ่ายเลยเพราะว่าทุกอย่างมันเคลียร์กันจบหมดแล้ว
อืม ครับ
และเหตุการณ์มันเกิดยังไงขึ้น ก็คือพอซื้อของกลับไปแล้วพอผมกลับมาเนี่ยปุ้ยอีก3
อืม
วันก็กลับมาพาแอมกลับมา
อืม อืม
แล้วก็มาขอเงินแม่อีก30,000แต่แม่เขาไม่มี
ครับ
เขาก็ให้ไปแค่10,000แล้วก็กลับมา
อืม อืม
แล้วก็คือประมาณว่าเหมือนผมก็มาช่วยปุ้ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม อือฮึ
ครับผม
ครับ
ส่วนเรื่องก็เรื่องคดีความคือแอมเขาเป็น
อะฮะ ครับ
เหมือนนามสกุลเขาดีครับเรื่องคดีความทุกอย่างจะเงียบหมดเลย
อ๋อ ครับเดี๋ยวนะพี่ป๋อง
คือเขาตายปุ๊บ
อืม
อะครับผม
ว่าไงนะเขาตายแล้วก็คดีก็ไม่ได้มีอะไร
พอ
อา
ไม่มีอะไรเลยครับคือ
ครับ
ทางราชการเขาแบบปิดทุกอย่างเงียบหมดเลย
อา ครับ อืม
ครับ
อะฮะนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมด
เหตุการณ์ทั้งหมดก็ยังมีอีกนิดนึงก็คือ
อา ครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมจะเล่าตั้งนานแล้วแต่ผมก็แบบ
อืม ครับ
เอ๊ะจะเล่าดีไม่เล่าดีตั้ง 6-7 เดือนแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วพอดีเมื่อคืนผมก็ ถ้าแอมอยากให้เล่าว่าทำอะไรหน่อยละกัน
อืม อืม
เสียงเคาะห้องผมทั้งคืนเลยอ่ะ
ครับ เหรออืม
<coughs> ครับ เคาะก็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 มันไม่ใช่เสียงประตูครับมันเป็นเสียงกำแพง
ครับ อืม ครับ อา
ทีนี้ตอนเช้าผมก็แบบเอ๊ะเสียงกำแพงหรือว่าจากห้องบ้านข้างๆพอผมทุบมันก็ดังปุ๊บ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 
อืม ครับ
แต่พอผมเคาะในห้องตัวเองก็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 
อืม อืม
ผมก็แบบโอ้โหแม่ง
อืมเอาอีกแล้วอืม
คือแบบ ใช่แล้วแหละ
อือฮึครับอืมนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับคราวนี้เรื่องของด้ายแดงนิดหนึ่งเอ็กเรื่องของด้ายแดงจากที่เมื่อกี้เอ็กเล่ามาห้องที่เปิดไปลักษณะเหมือนโดนงัดตั้งแต่ประตูตรงห้องน้ำก็โดนด้วยใช่ไหมครับเฮ้ยมันมีด้ายแดงด้ายแดงมันสื่อถึงอะไรอะครับ
ครับ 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 คือด้ายแดงถ้าที่ผมเล่นของเก่านะครับเขาจะผูกเหมือนสะกดวิญญาณไว้
อืม ครับ อืม อ๋อเหรอ
เหมือนสะกดแบบว่าไม่ให้เฮี้ยนหรือว่าไม่ให้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
เออ ครับ
เขาก็จะแบบแก้เคล็ดไปอะไรเงี้ย
อืมๆครับอา
แต่คือการแก้เคล็ดอย่างนั้นอ่ะมันไม่ถูก
ครับ อืม
มันเป็นการทำให้วิญญาณอ่ะเขาไม่ไปไหน
อ๋อเหรอ
เขาอยู่ตรงนั้น
อาอาแล้วน้องแอมเขา
เขาก็จะหาตัวแทน
อือฮึแล้วคือจะถามว่าแล้วน้องแอมเขาจบชีวิตด้วยสาเหตุอะไรทราบไหมแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับด้ายแดงคิดว่าเขาเป็นตัวตายตัวแทนไหมหรือยังไง
คือแอมเนี่ยเขาผูกคอตาย
อืม ครับ
เขาก็แบบเครียดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ก่อนที่ผมเจอแอมผมก็คุยนะผมก็
อืม ครับ อา
สอนเขาว่าแบบถ้าเราตายอ่ะเราตายไปแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะแอมก็ต้องมาตายอยู่งี้500 รอบนะ
ครับ อืม ครับ อา
คุยกันทั้งคืนอ่ะผมแบบ
ครับ
คือรู้สึกสงสารเขาแล้วก็แบบ
อืม
เราพยายามจะช่วยเขาทุกๆอย่างอ่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยปุ้ยเขาแบบ
อืม
ปุ้ยเขาไม่สนใจอะไรเงี้ยเขาเห็นมูลค่าของตรงนั้น
ครับ อืม
มันมากกว่า
ครับ แสดงว่าเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวก็เลยจบชีวิตด้วยการผูกคอตายในห้อง213ซึ่งห้องนั้นเนี่ยจากที่ฟังเอ็กเล่าเหมือนห้องเนี้ยมันน่าจะเคยมีประวัติน่าจะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นมีคนตายอาจจะมีโทษนะมีวิญญาณมีผีก่อนที่แอมจะมาจบชีวิตด้วยการผูกคอตายถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้ววิญญาณที่น้องเห็นตอนที่น้องกลับมาตรงอยู่ปลายเตียงเนี่ยลักษณะที่บอกว่าเป็นแท่งสีขาวๆที่คิดว่าเป็นวิญญาณเนี่ยนะเข้าใจว่าเป็นวิญญาณของแอมที่เสียไปถูกไหมเหมือนกลับมาหาเอกลักษณะมันระบุได้ชัดเลยไหมฮะว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือมันไม่สามารถระบุได้กับไอ้เปลวแสงขาวๆที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ คือลักษณะ <coughs> ลักษณะเป็นคนเลยสูงประมาณ 160
อืม ครับ อืม ครับ
และแอมก็สูง 160เลย
อ่าอ่าอ่าแล้วหายไปตอนไหนเอ็ก
ก็คือไม่หายครับไม่ยอมหาย
อืม ครับ
ผมก็ต้องเบือนหน้าหนี
อ๋อ เหรอจนเราหลับไปตื่นมาแล้วก็อืมอ่าคราวนี้มันมีข้อความที่ตรงกับที่ผมอยากถามนะอย่างคุณหมีจังลาดพร้าวบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนคนนี้อาจจะทำให้น้องแอมเสียก็ได้
ครับคือเหมือนเขาจะบอกอะไรบางอย่าง ครับ คือ ผม คือ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยแหละเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดผมอยู่อะแอมต้องไม่ตาย
อืม ครับอืม ครับ
เพราะว่าผมจะขายหมดทุกอย่างแล้วก็จะช่วยแอมแล้วก็
อ้ออ้อ ครับ
ส่งแอมกลับบ้านแต่ทีเนี้ยคือปุ้ยอ่ะเขาขายเสร็จแล้วเขากลับไปเล่นคาสิโนต่อ
อ้อ ครับ อ้อ
ก็คงจะหมดอะฮะ
อือฮึ ครับแต่เรื่องนี้ผมอยากให้ฟังแล้วต้องคิดด้วยนะเพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับคาสิโนเรื่องเกี่ยวกับการพนันเนอะสุดท้ายพอฟังเรื่องนี้จบผมว่าอย่างหนึงที่ได้ง่ายคือการพนันไม่ทำให้คนร่ำรวยนะครับมีแต่หมดมีแต่เสียมีแต่เจ๊งนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งถูกไหมเอกที่ต้องเอาสร้อยเอาแหวนอะไร มาจำหน่ายจ่ายแจกมาขายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าไปเนี่ยเรารู้กันอยู่คือมันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ไปเล่นกันแล้วก็เสียกลับมาแล้วก็ต้องมาเอาทรัพย์สินที่มีอยู่เอาไปขายไปจำนองแล้วก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เตือนไปถึงคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็แล้วกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ
ครับ
เพื่อนคนนี้หรือเปล่าที่ทำให้แอมเสียชีวิตหรือแอมอาจจะคิดสั้นคิดเองหรือว่าอาจจะมีปัญหาเครียดหลายอย่างแล้วก็จบชีวิตด้วยสาเหตุผูกคอตายหรืออาจจะมีวิญญาณที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยชวนน้องไปตายหรือเปล่าไม่รู้
อืมใช่ครับ
อ๋อ
ผมก็คิดหลายหลายรอบเหมือนกันนะแต่แอมอะคือเขาน่าสงสารนะจริงๆตระกูลเขาเป็นผู้ดีมากเลย
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม
แล้วเขาเพิ่งจะมาเสียแค่6
ครับ
เดือนเองแบบว่าเพิ่งเข้าคาสิโน6
อ๋อ เนี่ย
เดือนน่ะ
การพนันไงเห็นไหมล่ะ
ผู้หญิงดีๆแบบเนี้ยไม่น่าเล้ย
โอ ครับคือผมก็ไม่ได้คนดีนะว่าฟังนะเพราะว่าเวลาผมไปต่างประเทศผมก็มีนะที่เข้าไปคาสิโนอะไรแบบเนี้ยผมก็ถามว่าผมก็อยากรู้อยากเห็นแหละเอาผมก่อนนะผมก็อยากรู้อยากเห็นว่าเอ้มันเล่นยังไงไอ้นี่เล่นยังไง
ครับ ครับ
ผมก็อยากรู้มันก็เป็นประสบการณ์เนอะแล้วก็ต่างประเทศเขาก็จะให้เล่นแบบอิสระเสรีอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องไปเอาเงินไปแลกชิปไปแลกอะไรแบบนี้ผมก็จะแบบว่าลองเล่นดูด้วยการเตรียมไว้สักก้อนหนึ่งแต่ตั้งใจว่าหมดแล้วก็หมดนะแล้วก็เล่นแบบเล่นเพื่ออยากรู้อ่ะไม่ได้เล่นเพื่อเอาชนะนะไม่เล่นเพื่อว่าอยากจะรวยไม่นะฮะแต่ว่าอยากรู้ว่าเราอยากมีประสบการณ์อ่ะนะครับว่าเขาเล่นอะไรกันยังไงนะมันก็จะมีหลากหลายแบบนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยบางคนถ้าคิดไม่ได้แล้วเล่น
ครับ
จนขาดสติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับมันมีแต่หมดก็หมดนะฮะการพนันนะถ้าไม่เล่น
ครับ ครับ
ก็คือดีที่สุดนะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเอกนะ
ครับผม
เอาละฮะเอกขอบคุณมากตอนนี้เอกมาฝั่งมุมน้ำเงินนะกลับไปที่มุมนะฮะคู่ต่อสู้เอกก็คือน้องขวัญนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามน้องขวัญกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณน้องเอกก่อนนะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณครับ